โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึนGAMER มาเล่นเกมนี้เลยเอาไอ้ Dynasty Hero เมื่อกี้ <laughs> จะอ่านเขาเอายัง <laughs> ดันไปพูดจ้างงั้นอ่ะนะ Dynasty Hero นะครับนี่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 647 นะส่วนเส้นทางสู่ลิโป้ทีม 8 นะแต่ตอนนี้ทีม 6 อยู่เหมือนเดิมเพราะว่ายังเลเวล 96 อยู่นะแต่เราก็ยังใกล้และใกล้เลเวล 100 แล้วก็มีอะไรมากมายเลยนะอย่างแรกเลยนะ เรามีทอร่าสามก๊กตรงนี้คือกิจกรรมจิ๊กซอว์อย่างที่ผมบอกว่ากิจกรรมจิ๊กซอว์นี่แจกเยอะมากแล้วก็เห็นไหมครับนี่ผมใส่ฟรีนะ VIP 0 เห็นไหมครับ VIP 0 อยู่ตรงนี้นะแล้วก็นี่ครับ VIP 0 ก็สามารถ รับของได้เต็มได้นะครับจนหมดนะครับเห็นไหมว่ายังเหลืออยู่2อย่างคือเส้นทางหัวหยงกับเติมสะสม30หยกกลมเห็นไหมแต่นอกนั้นต้องทำให้หมดนะครับวันนี้วันที่3พอดีเห็นไหมนอกนั้นผมทำหมดเลยเพราะนั้นนี่ก็สามารถถ่ายฟรีก็สามารถครบได้โดยที่ขาดตรงนี้ครับขาดเส้นทางหัวหยงอยู่อันนึงนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือเต็มได้นะครับก็อย่าลืมทำกันนะเพราะว่ามันแจกของดีมากเห็นไหมเนี่ยหยกเซียน5ธาตุอะไรพวกเนี้ย หลีจี้โจอี้คันสองฟูชีหยกลายมังกรอะไรพวกเนี้ยคือแจกของดีมากๆเพราะนั้นก็อย่าลืมกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมที่มีอัปเดตเพิ่มเข้ามาวันนี้ก็มีตีเมืองยึดดินแดนนะเราก็ทำการตีเมืองยึดดินแดนไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมบอกอยู่เสมอว่าผมเนี่ยไม่ชอบกิจกรรมนี้นะเพราะนั้นนี่ ผมก็จะ <laughs> เล่นแบบไม่สนุกสนานนะกับกิจกรรมนี้นะครับก็เนี่ยครับเราก็เดินตามที่เขาให้เดินไปนะแล้วก็ตีเมืองยึดดินแดนไปตอนนี้ทัพของเราก็อยู่อันดับที่1อยู่นะแต่ก็เนี่ยครับสูสีกับโฟลีฟมากนะคนนี้ก็ โอ้ก็เนี่ยต้องลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่า นี่ครับมาเจอนี่อีกแล้วครับสายกิลนี้สายฟรีจงเจริญก็อย่างน้อยก็ต้องเอามาออกหน่อยตัวเนี้ยเขาเมื่อกี้คนนี้เนี่ย เขามาตีเขาจะมาตีตรงนี้ผมนะเราเลยเห็นไหมมีคนมากันเดินมากันนะครับเนี่ยครับมีคนเดินมากันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขามาตีบ้านเราตรงนี้นะ แล้วก็เขาก็มายึดนั่นแหละก็เลย เนี่ยแหละผมไม่ชอบตรงนี้แหละ ที่ผมบอกผมไม่ชอบตรงนี้แหละ นี่ครับก็ต้องเอายึดคืนเพราะว่าเราโดนอันนี้กิวนี้ยึดไปนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ ไม่ได้อยากอะไรมากเพราะว่ามันก็เป็นเกมอะนะมันก็เป็นฟีเจอร์นะแต่ผมแค่บอกว่าผมไม่ชอบเท่านั้นเองไม่ชอบกิจกรรมนี้นะครับอ่ะ มาต่อ เรามาดูตรงนี้ต่อโอ้โหมันมีอะไรให้ทำบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ลิโป้ของเรานี่เลเวล95แล้วอ๋อผมจะให้ดูตรงนี้นี่เลเวล96แล้วนะทีนี้ผม มาเปิดดูของแล้วก็มาเจออันนี้ปรากฏว่าอันนี้ เรายังไม่ได้กดอะไรเลยเพราะนั้นเราจะกดนะครับมาเอาอย่างละ20เลย นี่ 2 4 เพราะว่ามันได้ใช้และมันได้ใช้ก็ต้องใช้หน่อย6 8เหลืออีกอันก็ต้องเป็นแนวโจมตีอะครับก็ต้องเป็นนี่นะหินล้างหลอมมังกรนะไป นี่ได้กดใช้ตรงนี้ก็มาไล่ดูต่อว่ามีอะไรใช้อ๋อลืมมีนี่มีตรงนี้อีกด้วยอีเวนต์ตรงนี้นะนี่โจโฉนะเราดองเราเก็บเอาไว้นะ เพื่อที่จะมากดให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมอ่ะกดให้ดูไป ดูว่าได้อะไร ตอนนี้ชุดแดงเรายังไม่เต็มเลยนะเพราะนั้นเราก็เลยนี่อยากได้ชุดแดงให้เต็มนะครับ ให้ลิโป้เรานะไป โอ้โหถ้าจะไม่ได้จะได้ไหมเนี่ยอยากได้ชุดแดงนั้นเนี่ย มาหมดแล้วอีก2ที1 2โอเคนี่เศษผ้าอันนี้ไม่ครบนะไม่ครบ48นะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จริงๆสามารถแลกตรงนี้พวกนี้ได้อีกนะแต่ว่าเดี๋ยวมาแลกเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูอาจจะได้แลกนะเพราะว่ามันแจกเยอะมากเหมือนกันนะ แจกเยอะนะแต่เดี๋ยวมาดูนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ หีบที่เราได้ครบไหม65เหรอ65โอ้ไม่พอนะ ไม่พอก็ไม่พอครับมันก็ได้เท่านี้แหละ อ่ะ แล้วก็มาดูเตียวเซียนนะเตียวเซียนโอเคครบอยู่เพราะนั้น ตรงนี้เลื่อนขั้นลิโป้ไป นี่ ลิโป้ก็อัพลิโป้ไปให้สุดๆตรงนี้เตียวเซียนเอ้ยเราลืมไปนะเตียวเซียนถ้าเลเวล50ถ้าศาสตราเลเวล50เดี๋ยวเนี่ยจะได้โทสะเบื้องต้นอีก1นะแหมอ๋อยังไม่ครบนะโอเคเดี๋ยวรอนะครับโทสะเบื้องต้นบวก1ก็ดีขึ้นนะมันทำให้ skill ได้ไหลๆลื่นๆนะอ่ะ มาแล้วระหว่างนี้เรา นี่ ล้างหลอมครับอย่าลืมล้างหลอมนะครับนี่ล้างหลอมไปเลยปึ๊บนี่พลังลบเพิ่มขึ้นก็เอาตอนนี้เราอาจจะเน้นพลังลบนะพลังลบขึ้นอ่ะเอา มาต่อพลังลบลงแต่ว่า damage PVP damage อ่ะไม่เอาไม่เก็บนะครับพลังลดลงนะโอเค โอ้ อ่ะไม่เอา อึ๊บ โอ้ม่วงหมดเลยนะม่วงหมดเลยแต่ว่าพลังลดนะ ก็ไม่เอา อึ๊บ อ่ะจนหมดเนี่ยแหละอ่ะโอเคได้เท่านี้ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรมาดูอันอื่นต่อกึ๊บมา ล้างหลอมเพราะว่าล้างหลอมพวกนี้มันก็คือทำให้เนี่ย พลังลบเราเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยนะเยอะจริงๆนะ นี่มาเก็บไปเนี่ยพลังลบเราขึ้นจัดๆเลยนะ เพราะนั้นนี่น่าสนใจมากน่าสนใจมากอึ๊บ มาเก็บไป อึ๊บ เดี๋ยวอันเราเก็บให้เตียวเซียนหน่อยนะ เราลืมนะเก็บให้เตียวเซียน50 15อ่ะโอเค ได้เท่านี้ลิโป้เราก็จะเก่งขึ้นนะเนี่ยพลังลบเราเพิ่มขึ้นนะแล้วก็อย่าลืมเอาให้เตียวเซียนด้วย ล้างหลอมตรงนี้อ่ะ หมวกอ่ะล้างให้เตียวเซียนหน่อย อันนี้ด้วย แม่ถ้าไม่คิดอะไรนี่มาเราจะเอาตรงนี้มานะตรงนี้คือได้ล้างหลอมได้เยอะนะ60 90 4 5เอาไป นี่150แล้วอ่ะได้อย่างเยอะเลยนะได้เยอะมากนะผมอย่างชอบเลย มาเพื่อกดล้างหลอมต่อ เอาไปเลย50อ่ะเหลือ100อย่างละ30อ่ะ อย่างนี้แล้วก็เอาเราเน้นต้องเน้นโจมตีนะเพราะนั้นก็เลยนี่ครับ อันนี้มาเยอะมาก นี่ครับระหว่างคนอื่นเขาตีกันผมก็แอบอู้นะครับไม่ตีครับ แอบอู้เพราะผมไม่ชอบกิจกรรมนี้ มาล้างหลอมให้เตียวเซียนหน่อยเพราะว่า ก็จะได้ มาอีกสักทีนึงเป็นไงโอเคขึ้นเอาเท่านี้ก่อนมาอันนี้เหมือนกันล้างหลอม มา เอ้ยอีกทีนึงมา โอเคมานี่ครับเอาประมาณนี้อ่ะอันนี้เหมือนเดิมล้างหลอมไปเอาพลังให้ขึ้นมาหน่อยอ่ะอีกหน่อยนึง อุ้ยอีกสักนิดนึงนะ โอเคโอ้ย เฮ้ย อ่ะอีกหนึ่ง โอเค มาค่อยดีหน่อย มาก็ประมาณนี้แล้วก็กลับมาล้างหลอมลิโป้นี่เราต้องเน้น ไป เฮ้ย โอ้โบนัสโจมตีโบนัสอากาศขี้อย่างนี้เหรอโอ้ โบนัสโจมตีก็ดีนะเพิ่ม damage PVP ทำลายงอกไม่เอา ไป damage PVP ลด damage PVP โบนัส HP อ่ะไม่มีก็เนี่ยก็ล้างหลอมอย่างเงี้ยไปเรื่อยโบนัสโจมตี 16% เลยเหรอโบนัส HP 1% หลบหลีกโอ้โห นี่ไม่เอา สุดท้าย อ่ะก็ได้เท่านี้ไม่เป็นไรเราอยากได้นี่ด้วย อ่ะ ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้ ล้างหลอมมา พลังลด อ่ะ มาล้างหลอมเอาให้ครบเอาให้ครบ อ่ะมาพลังลบเพิ่มมา ทำลายกลุ่มทำลายวุย อ่ะ โอ้ ทำลายกลุ่มทำลายโอ้ อ่ะไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเราเอาเน้นเอาพลังลบไปก่อนนะอู้โบนัสโจมตีเหรอ โบนัสโจมตีเอาอ่ะมาถ้ามีโบนัสโจมตีเอา โบนัส damage ลด damage โบนัสถูกพิษลดถูกพิษต้านก๊กอ่ะ ป้องกันเวททำลายกลุ่มโอกาสต้านคีอ่ะโอเคนั่นแหละครับโบนัสโจมตี อันนี้มีเพิ่ม damage PVP ทำลายจกทำลายก๊กอ่ะโบนัสโจมตี 9% หรอโอเคอ่ะมีประมาณนี้ นี่แหละให้ดูประมาณนี้เป็นการล้างหลอมทำให้เนี่ยพลังลบเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะพลังลบเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะเมื่อกี้ อ่ะเนี่ยเขาก็เริ่มตีนะนี่เราอยู่เมืองต้องเมืองใกล้เคียงนะตีจากเมืองใกล้เคียงนะเนี่ยดูจากเส้นเนี่ยเส้นต้องตีจากเมืองใกล้เคียงเท่านั้นถ้าอยู่เห็นไหมอยู่เมืองเนี่ยไม่ควรไปตีเลยนะต้องมาเมืองใกล้เคียงก่อนนะเพราะว่ามันจะเสียเวลามากเสียเวลามากนะครับเพราะนั้นมาอยู่ในเมืองนี้ตอนนี้เราอยู่เมืองนี้แล้วอยู่เมืองใกล้เคียงแล้วก็ตีเมืองไปนี่กดตีนะแล้วก็ อ้าวเสร็จพอดีตีได้พอดีนะก็ประมาณนี้ต้องเดินเมืองใกล้เคียงนะถ้าแบบนี้ไม่ถูกนะครับเนี่ยทำแบบจิวจี้เยียกเนี่ยทำแบบนี้ไม่ถูกนะเพราะว่า เดินไปไม่ใช่เมืองใกล้เคียงนะแต่ว่าถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าอ๋อมันมาพอดีก็โอเคได้อยู่พอดีแต่ว่านี่ครับเวลาตีต้องตีเมืองที่อยู่ติดกันนะมีตีเมืองที่ติดกันนะเพราะนั้นถ้าเราอยู่ไกลอ่ะอยู่ไกลอยู่ตรงนี้อยู่อะไรเนี่ยอยู่ไกลเนี่ยต้องเดินมาเมืองใกล้เคียงก่อนนะเมืองที่อยู่ติดกันนะ แล้วค่อยมาตีเมืองนะครับเพราะนั้นสมมติถ้าคุณจะตีเมืองนี้นะก็ต้องเดินมาที่เมืองนี้ก่อนเห็นไหมเขามารวมกันที่เมืองนี้เห็นไหม รวมกันที่เมืองนี้แล้วค่อยมาตีเมืองนี้นะครับอย่าแบบว่าถ้าอยู่เมืองนี้อย่ามากดตีเลยนะครับอ่ะอันนี้ย้ำไว้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับตีเมืองยึดดินแดน อ่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาก็ดูสัญญาณนะครับว่าเนี่ยถ้ากดตีแล้วเดี๋ยวเราก็กดตีไปนะครับ กดตีแล้วอย่าลืมกดตีต่อเนื่องด้วยนะ นี่ครับ วันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้ มีอะไรให้ ไออีกไหมว่า หีบสมบัติประหลาด16 17อ่ะ วันนี้ก็น่าจะมีเอ้ยลืมโอเคอ่ะมาสุดท้ายนะสุดท้ายเดี๋ยวเรา ลืมเลยเราตีคนอื่นให้ดูนะครับว่า ตัวเนี่ย ของเรานี่ยังน่าตีอยู่ไหมนะ ตอนนี้นี่เรายังขาดอยู่ลิโป้อีกหนึ่งตัวนะที่จะทะลวงได้ทีแรกว่าเราจะ ย่อยลิโป้จะเกิดใหม่ลิโป้ให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูอาจจะเทปหน้าหรืออะไร ลองดูก่อนว่าจะมีโอกาสได้ลิโป้อีกตัวหนึ่งไหมใกล้ๆเคียงไหมครับก็ เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตีคนอื่นให้ดูเดี๋ยว ระหว่างนั้นก็มาตีก่อนเนี่ยครับเขาเริ่มตียังใกล้แล้ว เนี่ยเขากำลังรวมอยู่พอรู้รวมปุ๊บเราก็มาตีตามที่เขาบอกนะครับเนี่ยรวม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 อย่างนี้แต่ว่าผมเป็นคน <laughs> นอกคอกอยู่หมายถึงว่าผมไม่ชอบอันนี้อยู่แล้วผมก็อาจจะ ไอ้นี่หน่อย อาจจะอู้นิดหน่อยแต่ว่ามาดูอันดับก่อนอันดับของเราเห็นไหมขึ้นมาเป็นอันดับที่26แล้วนี่ครับอันดับของเราขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่สายฟรีนะ สายฟรีนี่เรายังเล่นได้ถึงขนาดนี้นี่คือต้องประมาณนี้เลยเห็นไหมอันดับเราสายฟรีนะครับย้ำสายฟรีก็เล่นถึงขึ้นเป็นอันดับ26แล้วนะของเลเวลนะแล้วก็พลังรบของเรานี่อันดับ32นี่คือแบบว่าสูงสูงมากๆนะสูงมากๆอยู่ในติดหนึ่งใน top 50นะแล้วก็มาเรามาลองโจมตีดูกันจองโจมตีนะครับ เอา37อ่ะท่านพิธาดูว่า ตีได้ไหม มาตีคนพลังน้อยกว่าก่อนนะครับอ่ะนี่ครับมาถึงนี่โอ้โหนี่ลิโป้นี่คือซัดหายไปเลยนะครับซัดตัว damage ของเขาหายไปเลยนะ แล้วก็มาเตียวเซียนมาแล้วก็ลิโป้มารอบที่2เนี่ยครับเตียวเซียนมา พอ skill ปุ๊บมันก็จะใส่โทสะให้ลิโป้ทำให้ลิโป้นั่นใช้ skill ได้อีกนะนี่คือเนี่ยครับเริ่มเข้ามือแล้วนะครับ ใน combo ของลิโป้กับเตียวเซียนนะเนี่ยลิโป้เตียวเซียน ให้ดูใหม่มาถึงลิโป้ตีก่อนเลยปึ้งหายไปเลยนะครับแต่นี่เขายังเหลือเตียวเลี้ยวแต่ว่ายังอยู่ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมเตียวเลี้ยวเขาไม่ได้ใช้ skill ด้วยเพราะว่าโดนลดโทสะไปอีกนะแล้วก็ลิโป้มารอบ2ก็นี่ซัดไปเต็มๆเลยนี่ครับรอบ2ก็ซัดไปเต็มๆโอ้โหเนี่ยนี่คือแบบอย่างเก่งมากเลยนะเหมือนเดิมอ่ะเรามาดูลิโป้โอ้เขาเล่นทีม3กำเหลงนะมาดูว่าลิโป้ตีเป็นไงครับกำเหลงโอเคเกือบตายแต่ว่าตัวอื่นตายหมดเลยตัวอื่นตายหมดเลยครับนี่ครับเหลือกำเหลงอยู่ตัวเดียวแล้วก็นี่ครับเตียวเซียนเรายังอยู่นะครับเตียวเซียนเรายังถึกอยู่มากๆแล้วเตียวเซียนเราตีเข้ามาแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีโทสะให้ลิโป้แล้วนะครับมีโทสะให้ลิโป้แล้วเอ้า โอ้ มืดเลยมืดเลยครับ มืดไปแล้วนะแต่ก็คือชนะน่ะ มืดไปแล้วมาเจอมืดอีกแล้วนะโอเคนี่ครับ ชนะเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมเนี่ย ลิโป้นี่คือแบบอย่างผมนี่อย่างชอบเลยนะนี่โหดมากๆมาดูนะครับเจอจิวยี่นะ จิวยี่ลิโป้มาเปิดก่อนเลยแล้วก็กำเหลงตายไปแล้วนะเหลือเสี่ยวเกี้ยวอยู่ตัวเดียวเลยอ่ะโอ้โหเปิดอย่างแรงเลยนะมานี่ครับเตียวเซียนก็มาซ้ำต่อนะครับเนี่ยตายไปเลย โอ้โหอย่างชอบนี่พลังใกล้เคียงกันจริงนะพลัง3 4เนี่ยครับ118 12อะไรเงี้ยใกล้เคียงกันนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบไอ้นั่นขนาดนั้นนะไม่ได้เวอร์แบบว่าพลังไม่ได้ห่างกันเวอร์ขนาดนั้นนะครับอันดับใกล้เคียงกันเลยนะอ่ะมานี่ครับตีแล้วก็หายไปหมดเลยเหมือนเดิมกำเหลงเขาก็หายนะ โอ้โห เนี่ยครับเตียวเซียนมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เนี่ยครับเอ้า <laughs> ดำหายแล้วเพราะเมื่อกี้เหมือนเป็นเนี่ยครับถ้าเป็น combo จังหวะฆ่านี่คือหายไปเลย หวีจอหายมานี่ครับก็ชนะเหมือนเดิมนะโยริอิจิคนนี้มานี่ครับแล้วก็เป็นคนพลังใกล้เคียงกันแล้วเห็นไหม อ่ะเอาคนพลังเยอะกว่าถ้าคนพลังเยอะกว่าจะสู้เราเป็นยังไงก็โคตรได้เปรียบเลยนะคนพลังเยอะกว่าเหมือนเดิมคนพลังเยอะกว่าเขาจะได้เปรียบเรานะแล้วก็นี่ครับมาริโป้ปึ้งตีเข้ามาแล้วก็หายหนึ่งตัวนะแต่ว่ามันติดโล่เห็นไหมครับติดโล่แล้วก็จิวยี่มาต่อเลยจิวยี่มาต่อนะ อึ๊บมา นี่ โอ้โหมาแล้วมาแล้วไหลไหมครับได้ไหลไหมครับอุ้ยยังเหลือโอ้โหยัง นี่ครับ โอเคนะครับเราปล่อยให้กำเหลงยืนอยู่ได้นานนะจริงๆเมื่อกี้เนี่ย เสียดายตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ยังอยู่อ่ะเราจะต้องเปลี่ยนอย่างนี้ดีไหมต้องเปลี่ยนวะต้องเปลี่ยนเอาเตียวเซียนมาไว้ตรงนี้อ่ะเตียวเซียนจะได้ใช้ skill นะ แต่ว่ายังไงก็สู้ไม่ได้อยู่เพราะว่าเขามีโล่นะเมื่อกี้เราติดโล่อ่ะเอาเหมือนเดิมถ้าเราตีไม่ติดโล่นะเอาใหม่3 2 3โอเคนี่ครับ31มา ขอซัดใหม่ เขาได้เปิดก่อนเสี่ยวเกี้ยวเขามีโล่นะแล้วก็ใส่โล่ให้นะครับแล้วก็ทีนี้มาตีมาหายอยู่ หายอยู่แล้วก็จิวยี่ต่อจิวยี่ต่อปุ๊บเตียว อืบมา โอเคเนี่ยครับแล้วก็ไล่โจมตีต่อไล่โจมตีอ่ะยังอืบโอเคยังไม่ไหวอ่ะยังไม่ไหวไม่เป็นไรยังไม่ไหวไม่เป็นไรเพราะว่า กำเหลง combo ช่วงนี้กำเหลงจิวยี่นี่มันโกงมากๆเพราะว่ามันติดไฟนะพอติดจิวยี่ติดไฟปุ๊บกำเหลงก็ซัดรัวๆคือ combo นี้โกงอยู่แล้วเราสู้ไม่ได้ไม่แปลกนะครับสู้ไม่ได้ไม่แปลกอ่ะมาดูต่อดูต่อ อืบมาโอ้ยมาตีก่อนแต่ว่าอันนี้ครับเตียวเซียนนี่ยังถึกพอนะยังถึกพอที่ทำให้สวนกลับได้เนี่ยครับ อืบนี่ยังถึกพอที่ทำให้สวนกลับได้นะ เรียบร้อยเรียบร้อย อึบ นี่ครับเนี่ยสวนกลับมาลิโป้ก็ได้เวลาเตียวเซียนปล่อย skill ก็จะได้ลิโป้ก็มี โทสะในการใช้ skill ต่อเนื่องนะครับนี่ยังสู้ได้อยู่เห็นไหมยังสู้ได้อยู่ มาคนนี้โอ้จูเกิดเหลียง จูเหลียงเปิดข้างหลังก่อนเลยนะเนี่ยอุ้ยเป็นไงครับเตียวเซียนจะโดนไหมเตียวเซียนมึนว่ะโอ้โหเสียดายนะเสียดาย เตียวเซียนมึนแต่ว่าไม่เป็นไรอึบ ยังอยู่ยังอยู่เพื่อนยังอยู่ อึบ ตอนนี้เห็นไหมพอไม่มีเตียวเซียนปุ๊บลิโป้ไม่มีโทสะใช้ skill นะครับไม่มีโทสะใช้ skill ก็ทำให้ ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าโอเคแต่พอรอบ2ลิโป้ก็รีโทสะมาได้อยู่นะก็เลยเนี่ยยังสู้ได้อยู่นี่เห็นไหม เนี่ยครับสู้คนเก่งคนใครบอกว่าคนพลังเยอะกว่าไม่เก่งก็ไม่ถูกนะครับคนพลังเยอะกว่ายังไงก็ต้องเก่งนะครับแล้วบอกว่าผมไม่สู้คนเก่งเลยก็ไม่ถูกนะเนี่ยผมสู้คนพลังเยอะกว่าให้ดูนะครับ เนี่ยยังให้ดูก็เนี่ยครับยังสู้พอสู้ได้อยู่นะบางคนก็สู้ไม่ได้ถ้าเป็นตัวโกงมากก็ยังสู้ไม่ได้แต่ว่าเราเลทอยู่แล้วปึ้งเอ้าหายอีกแล้วมานี่ประมาณนี้ เนี่ยยังเอ้ายังชอบมากเนี่ยผมยังชอบมากอยู่เลยคอมโบลิโป้เตียวเซียนนี่มัน โอ้โหทีม6ลิโป้นี่ผมโคตร ชอบเลยว่ะ โคตรชอบมากๆแล้วก็เอาโอ้โหนี่ครับ เอาแล้วตัวโกงมาแล้วครับก็คือเสี่ยวเกี้ยวมาแล้วครับเสี่ยวเกี้ยวมากับกำเหลงนะนี่ครับ จนตอนนี้ลิโป้เราไม่ได้ใช้งานได้อย่างมากพอนะครับแต่ว่ารอดูทีม8ทีม8นี่จะ ดุ้งเลยครับเพราะว่ากำเหลงนี่ ดุ้งแน่นอนมาประมาณนี้มาคนสุดท้ายนะมดขบไข่มา วันนี้โอ้ ทีม3กำเหลงนะ เสี่ยวเกี้ยวได้เปิดก่อนแล้วก็กำเหลงตามเพราะว่าตัวแดงนะเสี่ยวเกี้ยวแดงก็กำเหลงก็ตามนี่ครับเป็นคอมโบที่โกงยังโกงอยู่นะโกงอยู่โกงมากโอเคนี่มาให้ดูสุดท้ายให้ดูประมาณนี้เพราะว่าเขาพลังเยอะนะพลังเยอะกว่านะครับ แล้วก็เขาได้เปิดก่อนแล้วก็เป็นตัวโกงก็ยังสู้ไม่ได้แต่ว่าตัวอื่นก็ยังพอสู้ได้อยู่ไม่แย่เลยนะครับก็ดูเอามีประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวผมจะไปตีเมืองเจ้าดินแดนต่อนี่เขาบอกให้ตีแล้วผมก็ แอบอู้อยู่โอเคอู้จนเขาตีเสร็จแล้ว เขาก็เดินเข้าไป เนียนๆเดินเข้าไปก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้หน้าแมวมึนGAMER นั้นก็ต้องขอจบการนำเสนอพูดอะไรวะ ขอจบเพียงเท่านี้ละกันสวัสดีครับโยโย่